หลังจากที่เราตัดคิ้วได้ครบทั้ง4ด้านแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะใส่คิ้วด้านบนกับด้านล่างเข้าไปนะครับเราก็ จะทำการวัดขนาดของกระจกนะครับเพื่อที่จะตัดกระจกมาใส่เป็นลูกฟักของหน้าต่างนะครับ เราก็จะถอดคิ้วด้านหนึ่งออกไปก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็จะวัดขนาดนะครับ ผมจะใช้จุด นะครับ ให้วัดขนาดของ ล็อกของการใส่ตัวคิ้วตัวนี้นะครับสันของคิ้วตัวนี้นะครับ มาถึงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ในการวัดจากกระจกนะครับ เสร็จแล้ว นะครับวัดระยะใช้ตลับเมตรชนมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ 70.5 นะครับผมก็จะวัดขนาด 70.5 เซนติเมตรนะครับหน่วยเป็นเซนนะครับ เช่นเดียวกันนะครับกระจกเราก็จะ ด้านที่ตรงข้ามกันเราจะตัดขนาดเท่ากันนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะวัดอีกฝั่งนึงนะครับความ สูงนะครับ 91.5 นะครับ นะครับอันนี้เราก็จะได้ ขนาดของกระจกที่เราจะ ตัดมาใส่เป็นลูกฟักของบานหน้าต่างบานนี้นะครับ